สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับคุณเดือน Channel อีกแล้วนะคะ คุณเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือตะกร้าอีกแล้วค่ะ ตะกร้ามาหาเห็ดอีกแล้วค่ะวันนี้ ว่าล่าดีกว่าเนาะเอ่อ มื้อนี้ยายเดือนก็สิมาหาเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะว่าจักว่าสิมีเห็ดบ่มื้อนี้หนาวแล้วค่ะหนาวหนาวมื้อนี้ใส่เสื้อย่างหนาเลย แล้วก็สิขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงนี่ค่ะมื้อนี้บ่จักว่าสิมีเห็ดบ่คันบ่มีกันแล้วไปเนาะถือว่ามันยางเล่นไปค่ะย่างไปนำกันค่ะมาเลยค่ะมา มานะคะท่านผู้ชมค่ะมาเห็ดด้วยกันค่ะ โอ้ยเจอแล้วค่ะ โอ้ยสองดอกเลยเบิ่งดูค่ะนี่โอ้ยสองดอกค่ะนี่นี่สองดอกติดกันเลยค่ะนี่เบิ่งดูนี่นี่โอ้สามดอกมีดอกน้อยพร้อมแต่ดอกน้อยนี่คือสิบ่เอาเข้าไปกันเนาะค่ะเนาะเบิ่ง โอ้ยได้ค่ะเบิ่งดูนี่ โอ้ยเบิ่งดูค่ะนี่ ดอกอวบอวบเลยค่ะโหหนาวเราเด้นี่ค่ะนี่มาเล่นกันนี่เอ่อบ่สิมีเห็ดบ่เพิ่นว่าเอ้ามีแท้ๆแต่ละหนาวแล้วก็ยังมีอยู่เบิ่งดูค่ะนี่เบิ่งดูค่ะนี่พุ่นน่ะ ป้าดพุ่นน่ะ โอ้ยพุ่น ไปค่ะเก็บไปน้ำเนาะมื้อนี้ อืม สองดอก พุ่น พุ่นค่ะ โอ้ยเบิ่งดูค่ะนี่ ได้อีกสองดอกมื้อนี้แหม เอาค่ะเห็ดความสะอาดพร้อม อืม อืม ดู เสียงพ่อบ้านเอิ้นโอ้ยแม่แม่มาหมามาทางนี้เพิ่นว่าหลายหลายเพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งดูค่ะนี่พุ่น เบิ่งดู นี่ค่ะนี่ดอกน้อยนี่บ่เอาไปเด้อนี่ค่ะนี่เอาเข้าไว้นี่ล่ะ เขาหน่อยโพดเนาะเอาเก็บไว้ค่ะค่ะไปค่ะไปเบิ่งกันต่อ เจออีกแล้วค่ะอันนี้กำลังงามงามเลยค่ะนี่ โอ้ยนี่มาหาเสียดายกับหมานทุกเทียนเนาะค่ะนี่นี่เบิ่งดูค่ะนี่นี่ โอ้ยเบิ่งดูโอ้หุ่นหุ่น ป้าดหุ่นน่ะ อืมได้อีกแล้วค่ะหุ่นน่ะ ป้าดหุ่นไหมป้าด เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยมาหาเสียดายกับบ่พลาดเลยเนาะค่ะนี่อืออ่ะตัดออกแน่สักหน่อยหนึ่ง โอ้ยหุ่นน่ะ อุ้ยอ่ะเอาไปค่ะเอาไป
Das andermal.
เจออีกแล้วค่ะโอ้ดอกใหญ่ค่ะคุณนี่ไหมคุณน่ะเบิ่งแน่ค่ะคุณน่ะ ป๊าดดอกใหญ่ค่ะอีหลีบุนี่ มาหาเห็ดผึ่งที่ไหนได้ทุกทีเลยค่ะเบิ่งดูนี่ปาดเบิ่งดูค่ะนี่ ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเอาขึ้นไหมเบิ่ง คุณผู้ชมค่ะคุณน่ะ
Schöne, ne?
ปาดคุณ โอ้เจ้าของเขาก็อยู่อีกแล้วล่ะเขาก็เฝ้าของเขาอยู่เนาะค่ะนี่เดี๋ยวเอาออกอีกก่อน
Hat schon auch noch Hunger.
เออ อืมเบิ่งค่ะนี่เบิ่งปาดพุ่นน่ะเบิ่งอัน เบิ่ง ปาดใหญ่คักใหญ่แน่คุณผู้ชมค่ะเบิ่งดูค่ะนี่ ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดมาสั่นมื้อนี้ก็ได้พัดว่าเออมันหนาวแล้วเนาะจนว่าเป็นน้ำแข็งแล้วก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ ได้บ่มีแค่อีกดอกนึงค่ะนี่นี่ กำลังออกอุ้ย โอ้ยเจ้าของเขาก็ยังเป็นหลายเนาะค่ะเนาะโอ้ยอ่ะเอาออกไปเนี่ย อืม มึงดูค่ะนี่ พาดพุ่นนะ โอ้ยเจ้าของเขาติดมือมา เดี๋ยวเฮ็ดความสะอาดอันนี้ก่อนค่ะนี่ อืม นี่ก็อีกสองดอกค่ะนี่โอ้ยดอกนี้เอาไม่ได้แล้วละเน่าแล้วพ่อมึงอันนี้เดี๋ยวโอ้นี่โอเคอยู่ อันนั้นเน่าแล้วไม่ได้หรอกค่ะ อืม ได้อีกแล้วค่ะหมานอยู่นะมันนี่หมานหมานค่ะหมาน ไป
Take
คุณผู้ชมขามาเจอดอกโอ้ คุณผู้ชมขาเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งมือดูค่ะนี่ป๊าดเบิ่งมือเบิ่งดอกเขาพุ่นน่ะ คุณผู้ชมขาป๊าดเบิ่ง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  เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งโอ้ย พุ่นโอ้ยโอ้ยตกใจท่าเกาะ ตัวแมงลินแมงลินหมา
Schnecke.
ตกใจป๊าด เบิ่งดูค่ะอวบบ่มีหยังเลยนี่ค่ะนี่เบิ่ง บ่เสียบ่มีแมงเลยค่ะนี่ป๊าดเบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะโอ้ เบิ่งค่ะเนี่ยเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งแน่พุ่นน่ะป๊าดพุ่นน่ะ มาเจอห่างเขาดักหมูปลากันนะคะอันนี้เขาก็จะมานั่งห่างเขาเห็ดห่างนี่ไว้เนาะค่ะเนาะแล้วเวลาหมูปลามาเขาก็จะเอ่อดักยิงหมูปลากันนะคะนี่ เบิ่งดูค่ะนี่ มีหมองนี่แล้วเขาก็เอ่อขึ้นบันไดไปแล้วก็ไปนั่งถ่ายเทิงๆคุณนั่งเบิดคืนเหรอค่ะคิดว่าเนาะจนกลัวหมูป่าสิมาคุณละมั้งเฮ้ยนอกจากนั้นพวกนี้ก็ได้ <laughs> เออฝรั่งก็เป็นนายพรานคือกันเด้อค่ะเด้อ อันพุ่นก็คือสิมีอาหารค่ะพุ่นนะ นั่นคือสิมีอาหารมาล่อเขาอะนะคะไปค่ะจะพาไปเบิ่งไกลๆค่ะอันนี้ก็ใส่อาหารใส่เออ อาหารหมูป่าเนาะค่ะเนาะนี่แล้วก็มาไว้จังสี่ค่ะนี่ ล่อให้หมูป่ามากินนะเพราะเขามากินแล้วก็สิคือสิยิ่งเอานะคะนี่พุ่นอันพุ่นกะบ้านค่อยจอบเบิงละมั้งนานน่ะนะค่อยจอบเบิงว่าหมูป่าถึงมายังอ่ะนะท่าโอ้ยมีหอดเอหมงนอนด้วยค่ะทั้งในอ่ะนะเข้าไปเบิงมาแล้วไหม เบิงดูค่ะโอ้อันนี้บ่แม่นได้พานด้วยค่ะนี่อันนี้มาหาเห็ดค่ะพอบ้าน <laughs> ท่านผู้ชมค่ะ นี่ เอ่อ Pa Duern ก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าไอ้หนาวค่ะเบื้องหน้านี่แดงเบิดแล้วค่ะนี่ ก็ได้เห็ดพอสมควรอยู่ดอกค่ะมื้อนี้กับ เอ่อก็พอแล้วล่ะ อยากกลับบ้านแล้วค่ะหนาวค่ะ หมวกบ่ได้เอามาต้องเอาหมวกกิโมโนนี่ใส่แทนแล้วล่ะค่ะมื้อนี้ เอ่อคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pa Duern ได้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อค่ะเด้อ